เข็มอีหยังอีหยังอะลูก ท่านพ่อท่านแม่ เข็มดีใจเหลือเกินที่ได้เห็นหน้าท่านพ่อกับท่านแม่อีกครั้ง อดทนหน่อยนะจ๊ะ เข็มจะเข้าไปช่วยท่านพ่อกับท่านแม่ออกมาให้ได้
อนิจจตา ทุกขตา อนัตตา ไตรลักษณ์สามประการ ที่ทุกสรรพสิ่งต่างมีเหมือนกัน อนิจจตา คือการเปลี่ยนแปลง ร่างกายจากที่เคยแข็งแรงก็จะแก่ชรา การเปลี่ยนแปลงภายนอกหรืออนิจจตาก่อให้เกิดทุกขตา ความทุกข์ภายในจิตใจ และสุดท้ายแล้ว ทุกสรรพสิ่ง ล้วนเป็นอนัตตา คือการไม่มีตัวตนถาวร
เข็มอักษรลูกแม่ บัดนี้พ่อกับแม่ได้ผ่านมาหมดแล้ว ทั้งอนิจจตาทุกขตาอนัตตา ตัวตนของพ่อกับแม่ได้ตายจากเจ้า สิ้นอายุไขไปแล้ว พ่อกับแม่อยากให้ลูกทำใจแล้วก็ยอมรับความจริงและเผชิญกับความเจ็บปวดให้ได้นะลูก
ท่านพ่อท่านแม่หมายความว่ายังไงจ๊ะ เข็มไม่เข้าใจ
พ่อกับแม่ ไม่อยากให้ลูกต้องถอดจิตถอดวิญญาณ เข้ามาในเจดีย์ลังกาเผือก
เข็มฝ่อรอมาทั้งชีวิต ที่สิได้พ่อกับพ่อกับแม่ นี่เป็นโอกาสเดียว ที่พ่อแม่ลูกสิได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกเทื่อนึง
แล้วเป็นอย่างท้าวคำผากับเจ้านางนาลินคือต้องห้ามเข็มน้ำละจ้า
ทุกชีวิตบนโลก ล้วนเกิดมาเพียงพบกันชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์พ่อแม่ลูก คนรักญาติพี่น้อง หรือว่าเพื่อน ล้วนเป็นเพียงสิ่งสมมุติ เมื่อสิ้นอายุไข เวียนว่ายตายเกิดในภพใหม่ พวกเราก็จะไม่รู้จักกันแล้ว
พ่อกับแม่ต้องขอบใจลูกมากนะที่ตั้งใจดีที่จะมาช่วยพวกเรา แต่ตอนนี้พ่อกับแม่ได้ปล่อยวางได้แล้ว ลดละ ซึ่งความห่วงใยความห่วงหาอาทร จนหมดสิ้น ชีวิตหลังความตาย สงบสุข ไม่รักไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ลูกไม่ต้องเสี่ยงอันตรายมาช่วยพวกเราหรอกลูก
ผมขอไม่เชื่อในสิ่งที่พวกท่านพูดหรอกนะครับ เพราะว่าถ้าพวกท่านปล่อยวางได้เนี่ยพวกท่านคงไม่ปรากฏตัวแล้วก็มาพูดอย่างนี้กับเข็มหรอกนะครับ
จริงด้วย ถ้าท่านพ่อกับท่านแม่ไม่รักไม่ได้เป็นห่วงเข็มแล้ว ต่อให้เข็มจะเป็นตายร้ายดียังไงก็คงไม่ได้สำคัญอะไร แต่ที่ท่านพ่อกับท่านแม่มาห้ามเข็มแบบนี้ เพราะว่าท่านพ่อกับท่านแม่เป็นห่วงเข็มใช่ไหมจ๊ะ ท่านพ่อกับท่านแม่ฟังเข็มนะจ๊ะ เข็มจะไม่มีวันยอมแพ้ ต่อให้เข็มต้องตาย เข็มก็จะถอดจิตถอดวิญญาณเข้าไปในเจดีย์ลังกาเผือกเพื่อช่วยท่านพ่อกับท่านแม่ออกมาให้ได้ และการเข้าไปในเจดีย์ลังกาเผือก เข็มก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเท่านั้น นางพญาคันคากบอกว่าเพชรมณีนพรัตน์เม็ดที่7อยู่ในเจดีย์ลังกาเผือก
เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ ท่านแม่ชี
ข้าไม่มีอันใดที่ต้องโกหกเจ้า ถูกแล้วเพชรอยู่กับข้า
ชีวิตของเข็มเหลือเวลาอีกแค่1 เดือนเท่านั้น เข็มจะเข้าไปเอาเพชรในเจดีย์ลังกาเผือกเพื่อปลุกพลังคทานพรัตน์ขึ้นมาอีกครั้ง เข็มจะใช้ทุกวินาทีหลังจากนี้ ช่วยเหลือทุกชีวิตในเมืองบังบดให้พ้นจากอำนาจของพวกอินทรีชั่ว หวังว่าท่านพ่อกับท่านแม่ จะเคารพในการตัดสินใจของเข็มนะจ๊ะ
เข็มอัปสร ทำไมลูกถึงได้ดื้อเช่นนี้
เข็มอักษรลูกแม่ ลูกชักมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ยิ่งนัก สมแล้วที่เป็นหลานของพญางูชลธรผู้ที่เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องคทานพรัตน์
เจ้าหญิงเข็มอับสรก่อนที่เจ้าจะตัดสินใจทำอันใดลงไป เจ้าจงรู้ไว้ว่าเมื่อมนุษย์เราตัดสินใจก้าวเดินไปข้างหน้าแล้วจะไม่มีทางถอยหลังกลับมาได้อีก